เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษในนามเจ้าหน้าที่กองกำลังผสม
ในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้กำชับ นะครับ
และปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษและประกอบกับกรมราชทัณฑ์มีนโยบายให้เรือนจำ
เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับ
สองความรถท่านประธานกองตรง
นี่สอนครับสอนไปอยู่คู่ สอนนั่นสอนครับ ชิมเสียงแจงเบาชิมเสียงบ่ ได้ครับ โอเค
พี่น้อง แต่ระเบียบนะครับนั่งเข้าระเบียบตามแถว 6 โมงต้นไปนะครับเวลา6 นาฬิกาต้นไป ก็พี่น้อง รับทราบที่นายทางเป็น ตำรวจภูธรจังหวัดพี่น้องไป
อย่าเพิ่งคุยกันนะครับเงียบก่อน
อะไรเรือนจำสารอาหารเพียบ
รอเวลาคุณ แล้วอย่าเพิ่งคุยกันนะครับเงียบก่อน ขอความ พวกลงแถวนะครับ ผู้ใช้งานช่วยดูด้วย
ผมขวดเอาหมดเลย ขวด
เวทนาสี ปฏิภาณธรรม
ได้เลยไปหาเจ้าหน้าที่เร็วๆ
ปัญญา มีพสี กระทงแก่รถ มี
ได้ชื่อมาได้เนี่ยในห้องนี้
37 38ผ่าน 52 53 54 55 50